ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประพฤติปฏิบัติเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข แก่เหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระธรรม ซึ่งเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงปฏิบัติ ทรงทำให้แจ้ง ทรงแสดง ประกาศเปิดเผย เพื่ออนุเคราะห์แก่หมู่เวไนยสัตว์ทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่หมู่พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ผู้ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมคำสอน ที่องค์สมเด็จพระชินวร ตรัสไว้ดีแล้ว ขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พัฒนมงคล ความสุขสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ ความผาสุกทุกประการ จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจใฝ่ธรรม ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลาย โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป เป็นเวลาที่ท่านทั้งหลายจะได้ฟังธรรมิกถา คือถ้อยคำอันประกอบไปด้วยธรรม อันเป็นคำสั่งสอนแห่งทางพระพุทธศาสนาแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลาย จงตั้งอกตั้งใจ ฟังกันด้วยดี เพื่อจะได้เกิดประโยชน์ในการฟัง จะได้นำไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติกิจชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดประโยชน์ แก่ตนเอง แก่ครอบครัว แก่สังคม แก่พระศาสนา สืบต่อไป ตามสมควรแก่เวลาที่จะพึงมีในโอกาสนี้ พราหมณ์ชื่อจูเฬกสาฏก มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อจูเฬกสาฏกอยู่ในเมืองสาวัตถี เขามีผ้าสำหรับนุ่งคนละผืนกับนางพราหมณี แต่มีผ้าห่มเพียงผืนเดียว ใช้ด้วยกันสองคน วันหนึ่งเขาประสงค์จะฟังธรรมพระศาสดา จึงให้นางพราหมณีไปในตอนกลางวัน ส่วนกลางคืนตนเองจึงไปเฝ้าพระศาสดา พอฟังธรรมไปได้หน่อยหนึ่ง ก็เกิดปิติซาบซ่านทั่วสรรพางกาย ปรารถนาจะถวายผ้าห่มแด่พระศาสดา แต่ว่าเกิดความตระหนี่คิดเสียดายขึ้นมา เพราะเมื่อถวายผ้าห่มไปเสียแล้ว ไม่ทราบว่าจะเอาที่ไหนห่ม จนกระทั่งล่วงไปถึงปัจฉิมยาม เขาจึงสามารถถวายผ้านั้น โดยชนะมัจเฉรจิตได้ คือจิตคิดตระหนี่ เขาถือผ้าสาฎกนั้นเข้าไปวางแทบพระบาทยุคลของพระศาสดา ได้เปล่งเสียงดังขึ้นสามครั้งว่า ข้าพเจ้าชนะแล้ว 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 ขณะนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลกำลังฟังธรรมอยู่ ได้สดับเสียงนั้นแล้วจึงให้พวกราชบุรุษไปถาม พอได้ทราบความนั้น รู้สึกเลื่อมใสจึงให้พระราชทานผ้าสาดกคู่หนึ่ง แต่พราหมณ์ได้นำผ้าสาดกนั้นถวายพระศาสดา พระราชาได้รับสั่งให้พระราชทานเขาอีกจนถึง8 คู่ แต่เขาก็ได้ถวายแด่พระศาสดาทั้งหมด ต่อมาพระราชาได้รับสั่งพระราชทานแก่เขาอีกจนถึง16 คู่ แต่เขาก็ได้ถวายแด่พระศาสดาทั้งหมด ต่อมาพระราชาได้รับสั่งให้พระราชทานผ้าสาดก32 คู่แก่เขา แต่พราหมณ์ถือเอาเพียง2 คู่เท่านั้นเพื่อตนและเพื่อภรรยา แล้วถวายผ้าสาดกทั้งหมดแด่พระศาสดา พระราชาเห็นเช่นนั้นก็ให้ราชบุรุษไปนำเอาผ้ากำพล2 ผืนซึ่งอยู่ภายในวัง มาพระราชทานแก่เขา เขาได้ขึงผ้ากำพลผืนหนึ่งบนเพดานในที่บรรทมของพระศาสดา และไว้ที่หอฉันผืนหนึ่ง ตกเย็นพระราชามาสำนักพระศาสดา ทอดพระเนตรเห็นผ้ากำพลนั้น ได้ทูลถามพระศาสดา ได้ทรงทราบว่าพราหมณ์จูเฬกสาดกเป็นผู้ถวาย จึงสั่งพระราชทานช้าง4 ม้า4 เงินอีก 4,000 กหาปณะ สตรี4 คน ทาสี4 คน บุรุษ4 คน บ้านสวยอีก4 ตำบลแก่เขา พวกภิกษุได้สนทนาในโรงธรรมว่าแหม กรรมของพราหมณ์ชื่อจูเฬกสาดกน่าอัศจรรย์ ชั่วครู่เดียวเท่านั้นเขาได้รับพระราชทานของถึง4 อย่าง เขาทำกรรมงามไว้ในที่อันเป็นเนื้อนาบุญในบัดนี้นั่นแล ได้ให้ผลในวันนี้ทีเดียว พระศาสดาเสด็จมาถึงได้ตรัสถาม เมื่อทรงทราบเรื่องนั้นแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายถ้าจูเฬกสาดกสามารถถวายแก่เรา ในปฐมยามได้ เขาจะได้สรรพวัตถุ อย่างละ16ถ้าสามารถถวายในมัชฌิมยามก็จะได้สรรพวัตถุ อย่างละ8แต่นี่เขาถวายในปัจฉิมยาม จึงได้อย่างละ4เท่านั้น ความจริงกรรมดีที่คนทำไม่ให้จิตที่เกิดขึ้นเลื่อมใสเสีย ควรทำในทันทีนั่นเอง ด้วยว่ากุศลที่บุคคลทำช้า เมื่อให้สมบัติก็ให้ช้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้น จึงควรทำกรรมดี ในเวลาที่เกิดความคิดขึ้นนั่นแหละแล้วตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคล พึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากความชั่ว เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในความชั่ว สรุปแล้ว 1. ศรัทธาที่เกิดปิติอยากให้ทาน 2. ขณะให้ทานยังปิติ 3. ให้ทานผ่านไปแล้วยังปิติ คือไม่เสียดาย ครบองค์ดังนี้ย่อมได้บุญแน่นอน เรื่องราวของพราหมณ์ จูเฬกสาฏกที่เอาชนะความตระหนี่ได้ ก็มีแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้รับฟังจงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษา ธรรมรักษา วาสนาดี เจริญธรรม
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।
อาหมาเวโร มิ อาเบียบาโย มิ อาริโก。